สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมชุมนุมวิทย์คิดสนุก ร่วมกับกิจกรรมค่ายเยาวชนรักพงไพรวันนี้ ครูมีกิจกรรมการทำปุ๋ยหมักใช้เองที่บ้านในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ นักเรียนทุกคนอยู่กับบ้าน ก็จะมีเวลาในการปลูกต้นไม้ดูแลต้นไม้ เพื่อนๆหลายคนมีการทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหารใช้เองที่บ้านมาดูกันเลยค่ะ ว่าแต่ละคนจะมีวิธีการทำอย่างไรกันบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิลปศรชาติสุวรรณค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำปุ๋ยหมักค่ะ ด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาซึ่งประกอบไปด้วย
ซึ่งประกอบไปด้วย มูลไก่ มูลแพะ น้ำหมักหัวปลา และ EM ค่ะ มีขั้นตอนดังนี้นะคะ 1. คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ
โอเค
2. รดด้วยน้ำหมักและ EM ค่ะ อันนี้กัน
ค่ะ น้ำหมักไก่ เอา
3. คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง 4. คลุมปุ๋ยหมักไว้จนกว่าปุ๋ยจะเย็น เสร็จเรียบร้อย ขอบคุณค่ะ